เลขแดงจึ่งคืง ผู้ใดเบิ่งจบจะพบโชค ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวหน่องนำเด้อครับเด้อ ไปไปฟังกัน สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ จังไดเนาะ คิดฮอดกันบ่ <laughs> มี เอฟ ซี ถามมาว่า บ่าวหน่องได้ฝันบ่ที่ผ่านมา ตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยวพุ่นครับล่าสุด มานี่บ่ฝันเลย มาเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝัน ฝันแปลก ฝันแปลกแห้ง เอาเริ่มต้นเลยเนาะ จังสิบ่เสียเวลา ได้ยินแต่เสียงคนเคาะรถ ไอ้คนเคาะรถรถเก๋งนั่นล่ะ รถเก๋งผมนั่นล่ะ เทิงเคาะรถเทิงบีบแตรมาอีกครับสูตรเก่า จังไดอีกบัดนี้ ได้ยินเสียงเคาะรถตีโปกโปกโปกบีบแตรก็เป๊กเป๊กเป๊กอยู่ ก็เลยว่า ไอ้ไข่อีกบ่สิมา สิพาไปใส่อีกหนอว่าซั่น ตั้งแต่ผุ่นบ่ฝันอีกเลยมามีมามีเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันอีกแล้วบัดนี้ เป็นคือเก่าอีกบัดนี้ บัดนี้ก็เลยเปิดประตู ออกมาเบิ่ง เห็นแต่เงาดำๆอยู่ในรถ ถือไม้ เคาะพวงมาลัย ก็เลยว่า สิไปไสอีกว่าซั่น สิไปไสอีกเพิ่นว่า เพิ่นก็ชี้นิ้ว เพิ่นก็ชี้นิ้ว ไปทาง พุ่นมันว่า ไปทางพุ่น แต่เพิ่นบ่ไปนำเพิ่นว่า ให้ให้บ่าวไปผู้เดียว บัดนี้ก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงดนตรี คือ คือไอ เสียงไอ้ ล่ำน่ะนะเสียงคนล่ำ บัดนี้ก็เลยนำนำนำเสียงที่เพิ่นไป นำเสียงที่เพิ่นไปก็เลย ไปได้ไกลเติบ บัดนี้ก็เลยหยุดชะงักเห็นแต่คน ล่ำอยู่ เป็นสิบคน เป็นสิบคน นับเบิ่งน่ะได้ได้คนเป็นสิบ แต่ที่คากแห้ง คือแก้ผ้าเต้นมีแต่ผู้หญิง แก้ผ้าล่ำ คนสิบคนนั่นล่ะ แก้ผ้า แล้วก็ลำ ลำงาม ลำงามแห้ง บัดนี้ก็เลย คิดว่า ก็เลยนั่งคิด มันเป็นจังไดน้อบัดนี้คือจังไดมา อันแก้ผ้าลำให้กันเบิ่ง คนก็เบิ่งเด้ คนก็เบิ่ง หลายคนอยู่ ผมก็นั่งอยู่หั่นผมก็นั่งเบิ่ง พอนั่งเบิ่งไปได้สักพัก มีผู้หญิงสองคนย่างเข้ามาหา เพิ่นสิย่างเข้ามาใกล้ผมผมก็ว่าอย่าเข้ามาใกล้ ผมมาเบิ่งซื่อๆ ผมบ่ได้อิหยังแค่ผมมาเบิ่งซื่อๆมีคนบอกให้ผมมาเบิ่งผมก็มาเบิ่ง เพิ่นก็พยายามสิเข้ามาใกล้ผมสิมาจับผมสิมาให้ผมจับให้ผมบาย ผมว่าผมบ่เอาครับผมมาเบิ่งซื่อๆผมบ่ต้องผมบ่แตะผมบ่ต้องไผทั้งนั้นผมว่าจั่งซี้นะ เพราะว่า บางเทื่อก็คิดเนาะ ไอ้ ลางคาเฮาแตะต้องไปแล้วมันสิเป็นสิ่งบ่ดีกับเฮา เฮาก็บ่เฮ็ดแล้วเพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักผู้ใด เห็นแต่ว่าย่างมาแก้ผ้ามาก็สิมาให้กันจับกันบายผมบ่เอาเลยครับ ผมก็เลยว่าบ่บ่บ่ คันสิมาแนวนี้ ผมสิเมื่อเด้ผมว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อย่าทันฟ้าวเมื่อ เบิ่งลำให้จบก่อนเพิ่นว่า บ่มีหยังดอกเพิ่นว่า แค่อยากมาลำให้เบิ่งซื่อๆเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยว่าเอ้ามาลำผมก็บ่ได้ว่าดอกเป็นหยังอัน เสื้อผ้าคือบ่พากันใส่ เป็นหยังคือจะมาแก้ส่งแก้ผ้าลำ แนวนี้ผมว่าจั่งซี้บ่อยากอายคนบ่อยากอายผู้ใดบ่เพิ่นก็ว่าบ่ เพิ่นบอกให้เฮ็ดแบบนี้ ก็ถามว่าเพิ่นนี่ผู้ใดเป็นหยังคือ จังบอกแนวนี้ เพิ่นว่า บ่ต้องฮู้ดอกเพิ่นว่า แต่เพิ่นมาบอกว่าให้มาลำ ก็พอแล้วเพิ่นว่า มาลำให้คนเบิ่งมาแก้ผ้าลำให้คนเบิ่ง ห่วย ผมก็เลยว่า มันแม่นแนวบ่บัดนี้ พอบัดนี้ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าอิหยังล่ะ เพิ่นว่าอีกจักหน่อยก็สิลำแล้วแล้วล่ะเพิ่นว่า จังใดก็ ทนเบิ่งไปเด้อเพิ่นว่า ทนเบิ่งไปให้มันจบ เพราะว่า มามามื้อนี้เพื่อสิมาแสดงให้เบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้ ผมก็เลยว่า เอาเอา เบิ่งก็เบิ่งตัว เฮ็ดจังใดล่ะมาปานนี้แล้วว่าซั่น มาลำให้เบิ่งปานนี้ล่ะมาฮอดปานนี้ล่ะย่างมาก็ตั้งไกลก็สิบ่เบิ่งก็สิบ่แล้ว ก็เลยว่าเอ้าผมสิเบิ่งให้มันแล้วดอกว่าซั่น เดี๋ยวสิเบิ่งให้มันแล้วดอกว่าซั่น พอบัดเบิ่งแล้วปึ๊บ เพิ่นกำกระดาษมา เพิ่นกำกระดาษ เพิ่นกำกระดาษมา บัดนี้ก็มาเขียนตัวเลขให้ เพิ่นก็มาเขียนตัวเลขให้ เพิ่นเขียนให้หลายตัวบ่ บ่ครับ เพิ่นเขียนให้ตัวเดียว สองห้า อ่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย ผมก็เลยเอานำเพิ่น บัดนี้ผมก็เลยเลย เลยเบิ่งอีกเทื่อนึง มันเป็นเลขสองห้า ผมว่า ว้าย แม่นหยังล่ะนี่ว่าซั่น เพิ่นก็ว่า เอาไปโลดเพิ่นว่า เอามาให้แล้วเพิ่นว่า เอามาให้แล้ว สิบอกไผต่อก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ สิบอกคนต่อก็ได้ แบ่งให้คนนำก็ได้หรือสิเอาไว้ผู้เดียวก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ ผมก็เลยว่า โอ้ยบ่ฮู้จักเอาไว้ผู้เดียวดอก คันได้มาก็สิแบ่งหมู่แบ่งพวกเขานำหั่นล่ะว่าซั่น บอกเลขบ่เพิ่นว่า บ่บ่ได้บอกเลข แต่ว่า สิเอาให้เพิ่นว่าจั่งซี้ ผมก็เลยขี้เบิ่งอีกเทื่อนึงเพื่อความมั่นใจ ปากกาสีแดงเลย เขียนให้ สองห้า ผมว่าหัว คือสิมาจังคักแท้ผมว่าจั่งซี้ ผมก็เลยว่าขอบคุณหลายๆเด้อว่าซั่นผมว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ว่า อันก็ขอบคุณคือกันที่มาเบิ่ง อันที่เพิ่นเฮ็ด ใส่เฮาวังหันนั่นเพิ่นว่าที่เฮ็ดใส่วังหันนั่น ก็ขอโทษเด้อเพิ่นว่าแค่อยากลองใจเบิ่งซื่อๆดอกเพิ่นว่าว่าสิเป็นแบบใดเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็ว่า ข้อยก็เห็นแล้วล่ะ ว่าเจ้าเป็นแนวใดเพิ่นว่า คันว่าปฏิเสธเจ้าก็คือปฏิเสธเลยคันว่าบ่บ่ก็คือบ่ เจ้านี่ยังใจเด็ดเดี่ยวอยู่เพิ่นว่า ก็เลยหาแนวตอบแทนให้ เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษให้นะครับ ฟังเบิ่งเด้อ เพราะว่า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้ผมก็บ่ทันได้ไปเบิ่งใน ใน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 ตำราแปลฝันดอกว่า มันเป็นแนวใดแต่ว่า เดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งอยู่ว่า มันเป็นมันเป็นจังใดว่าทำนายฝันแบบนี้น่ะนะ จังใด เอฟ ซี ได้เลขตัวใดก็ บอกผมในเด้อครับเด้อ อันผมมาเว้านี่เว้าฝันสู่ฟังนี่ เพื่อให้เป็นแนวทาง เนาะครับเนาะ สิเข้าหรือบ่เข้าจังใดก็อย่าว่ากัน เพราะว่าผมฝันผมก็เอามาลง เอฟ ซี ถามมาหลายครับว่าฝันบ่ผมก็บอกว่าบ่ทันฝัน ตั้งแต่มื้อพูดละบ่ทันฝัน ก็เลยว่าเออเดี๋ยวถ้าผมฝันเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้เบิ่งดอกครับ จังใด เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนำ จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมนำแน่เด้อเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้บ่าวหน่อง นะครับเนาะ จังใดมื้อนี้ก็ มีบ่หลายครับความฝันกันนี่ละได้มากก็เลยมาแปลให้ฟังมาเว้าให้ฟังมาเว้าสู่ฟัง จังใดก็ขอให้ทีมงาน เอฟ ซี บ่าวหน่อง เอฟ ซี บ่าวกบ เอฟ ซี เสี่ยนบ ประสบความสำเร็จนะครับเด้อถูกหวยรวยเบอร์กันสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ